ตอนนี้ตลาดเริ่มเปิดนะครับทีม
ครับ ครับผม
All Black เราค่อนข้างมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะครับ
ง่ายๆง่ายๆแล้วเดี๋ยวก็หาเก๊กมวยกินกันต่อนะ
ครับ
สายแบ๊ว
แบ๊วแบบดำแบบแบ๊วแบ๊ว
แบ๊ว
ขอบคุณอย่างมากเลยอย่างบางคนนะทักมาเองว่าขอเอาของรางวัลมาช่วยเนี่ยผมแบบแล้วไอ้กลุ่มเรานี่มีคนอยากมาร่วมสนุกกับพวกเรา
ครับพี่โอ มาร่วมนะ
หนาวอย่างนี้ต้องวอร์มคอ
พอเป็นสีดำปุ๊บมันก็ดูดีมากเต็นท์ใช่
อบอุ่นนะพี่นะอบอุ่น
เจอ มิตรภาพเก่าๆแล้วก็ใหม่ๆยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิม
แสดงว่าคนเก่าๆดีครับคนแก่ๆสนับสนุนโดย Notway Outdoor เต็นท์หลังคารถ rooftop เต็นท์มีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ กลับมา Campster กันใหม่นะครับสัปดาห์นี้เราอยู่กันที่ All Black Campsite Thailand นะครับครั้งที่3นะดินแดนแห่งนี้ All Camp นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ไล่เรียงกันบางส่วนสำหรับใครไม่ได้ดูก็ไม่ได้ชมไม่ได้แล้วก็สัปดาห์นี้มีให้ชมกันต่อครับครั้งที่3ครั้งนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณครับร่วมเดินทางกันมาครั้งนี้ต้องขอบคุณเลยครับข้างหลังเราครับ Notway Outdoor นะครับเป็นในส่วนของอุปกรณ์ rooftop เต็นท์ต่างๆเนี่ยครับวันนี้เราเอา Black มาก็คืออุปกรณ์เต็นท์ rooftop เต็นท์นะครับอย่างที่เห็นก็ที่นี่เขาจะมีหลายขนาดครับ 1.2 1.4 1.6 1.9 นะครับหรือแม้แต่เป็นลักษณะของ tarp ที่มันเป็นส่วนตกแต่งของ rooftop เต็นท์ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็น low camp อะไรก็มีอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้จะเป็นเก้าอี้ที่ Notway ทำออกมาเพื่อแบบบริการคนชอบแคมป์คนชอบเดินทางกันนะครับสนใจก็เข้าไปดูนะครับในส่วนของ Notway Outdoor หรือจะ ใกล้เดินทางไปใกล้โครงการม้าไม้แถวนนทบุรีนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ Notway Outdoor นะครับวันนี้ต้องแนะนำกันเลยครับ JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่และกับ พัดลม ตัวนี้ 20 นิ้วนะครับก็เข้าไปดูได้ใน JPX นะครับ Thailand นะครับงั้นบรรยากาศในส่วนของ All Black Campsite Thailand ครั้งที่ 3 ครั้งนี้ยังมีอะไรต่อก็เข้าไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ใครอยากติดตามเรื่องราวของ
ครับ
All Black Campsite Thailand เข้าไปในไหนบ้างครับ
อ๋อติดตามได้เรามีกลุ่ม Facebook นะครับ
ครับผม
All Black Campsite Thailand นะครับ
ครับผมอ๋อ
เราสามารถกดเข้าไปกดไลค์นะครับเพื่อว่า
ครับผม
ฟังข่าวสารจากช่องทางนั้นได้นะครับใช่ครับปีนี้เรามองว่าทุกแบรนด์นะครับทั้งตอนนี้ตลาดเริ่มเปิดนะครับทีม
ได้ ครับ ครับผม
All Black เราค่อนข้างมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ
ครับตัวเลือกเยอะ
คือ ซึ่งเรามองว่า คือทุกแบรนด์เลยตอนนี้คือน่าสนใจหมดเลยใช่ใช่
ครับผม
ใช่
พอช่วงมืดตอนนี้ก็เป็นส้มตำไก่ย่าง
เป็นร้านออกบูธส้มตำไก่ย่างครับ
ออกพุธ ว้าว
สำหรับ ชาวแคมป์เลยครับวันนี้ All Black เลยครับ
ครับผมอ่าฮะดีดูดิ
ครับ
เนี่ยส้มตำไก่ย่างเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นี่ครับ นี่
อ่ะ
อร่อยด้วยครับ
น่าทานอ่ะเห็นแล้วหิวเลยเนี่ยเข้าไปดูส้มตำไก่ย่างดูดิ
น่าทานไหมครับ ดูเลยครับเอาแบบเห็นๆไปเลยครับ
เนี่ยไอ้จ๋าคือแบบน่าทานมากน่าทานมากน่าทานนะโอเคครับ
อืม น่าทานมากเห็นไหมครับ
เนี่ยส้มตำเนี่ยโอ้ เนี่ยส้มตำก็ถือว่า
ครับ
มื้อเย็นเนาะมื้อเย็นง่ายๆง่ายๆแล้วเดี๋ยวก็หาเก๊กมวยกินกันต่อนะ
มื้อเย็นครับ ครับ <laughs>
ก็พอแล้วของมื้อเย็นแค่นี้แหละ เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ดีโอ้โหอบอุ่นมาก
โอ้โหนะ
บรรยากาศดีอากาศก็ดี
อากาศดีนะ
ถ้าเพื่อนๆสมาชิกก็โอ้โหมีแต่ของแต่งแบบเต็มที่กันหมด
อันนี้ครั้งแรกของผู้ป่ะ
ครั้งแรกของผมเลย
มาร่วมเป็นไงบ้าง
All Black
เป็นไงบ้าง All Black
ผมว่ามันอลังการมากเลยพี่เพราะว่ามันสีดำทั้งหมดแล้วมันดูแบบมันยิ่งใหญ่อะพี่
ซึ่งงานบู้นี่ก็เป็นงานสีดำอยู่แล้ว
ใช่
งานเหล็ก
ก็ในนี้ก็จะมีงานผมก็เยอะอยู่
นะดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากเลยบอกว่าน้อยงานเราก็ได้ บอกว่า
มีคนสนใจมี
คนสนใจมีคนได้เอาไปใช้งานจริงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสอบถามมาเบื้องต้นก็โอเคเขาชอบกันหมด
ชอบนะ
ไม่มีปัญหาเลย
ถือว่าเจอผู้บริโภคโดยตรง
ใช่ใช่
เป็นงานเจอผู้บริโภค แล้วก็วันนี้ก็มาในนามของ user คนหนึ่งที่ใช้เต็นท์สีดำ
ใช่ครับ
ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งในนามในตำแหน่งก็คือเป็นสปอนเซอร์
ใช่
เป็นไงบ้างวันนี้มาสปอนอะไรบ้าง
วันนี้ก็มีเพจ 1U 2 แผ่นแล้วก็เพจ 2U 1 แผ่น แล้วก็จะมีเป็นเพจรองกระทะครับแล้วก็เพจรองแก้ว
อดเลยพี่ไม่ได้เลยเสียดายเสียดายเสียดายก็เป็นมาทำเฉพาะด้วยได้
ทำเฉพาะด้วยทำเฉพาะของในงานจะเป็นลายโลโก้ก็จะเป็นของงาน All Black ครั้งที่3
ได้
เป็น limited
ชอบอะไรในความ black ของ All Black เขาครับ
ชอบความเท่ความดุดัน
อ๋อจริงเหรอ
แต่เราแบบเป็นดูไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ
ทำไมอ่ะครับทำไมชอบใช่ไหมชอบแล้วพอมา
สายแบ๊ว
แบ๊วแบบดำแบบแบ๊วแบ๊วอะไรก็ได้นะ
ฝากติดตามด้วยนะคะอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะติดตามได้ที่ช่อง madout.camp นะคะหรือว่า Shopee นะคะ madout.camp ค่ะหรือว่า TikTok Shop ก็ได้ค่ะที่ madout.camp
โอ้น่าจะซื้อเวลารายการเนาะพูดซะขนาดนี้น่าจะซื้อเวลารายการ สนับสนุนโดย JPX ที่ 1 เรื่องแอร์เคลื่อนที่ เป็นธรรมเนียมครับผมว่าเป็นธรรมเนียมสำหรับแอดมิน
ไม่ใช่เขามีร้าน
สำหรับแอดมินลงมาต้องเช็คเรตติ้งหน่อย
ว่าไงครับ
ชนดื่มชนดื่มชนดื่ม
ไหนอะชนกับใคร
ไม่หมายถึงว่าลูกโอเคพี่บอลมันปีนี้เป็นไงบ้างเอาแบบคร่าวๆมันแตกครับ
ผมรู้สึกว่ามีสมาชิกใหม่เข้ามาเยอะ
ครับผม
สำหรับปีนี้นะผมว่า มีอย่างเงี้ยก็เคยมาครั้งแรก
อันนี้มาครั้งแรกเหรอครับอ๋อยินดีต้อนรับ
มันกลุ่มเราเปิดมากขึ้นอ่ะคนที่ไม่เคยมาก็กล้ามามากขึ้นแม้กระทั่งตัวเองที่แบบ มือใหม่ก็ยังกล้ามาอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมยังรู้สึกว่าสมาชิกใหม่อาจจะไม่กล้ามาเราอะไรเงี้ย
ครับผม กิจกรรมถือว่าแบบมีลงรายละเอียดให้แบบร่วมสนุกกันแบบให้แบบเข้าถึงมากขึ้น
ใช่
นะพี่นะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี
โอ้พี่พูดเลยพี่พูดแบบมีใครบ้าง JPX
หมดเลยอ่ะ
JPX
เป็น JPX
เม็ดฟ็อก
เตียงเบสเวย์ของ
เบสเวย์PS ครับ
เต็นท์แคมป์ดีไซน์แล้วก็อีกอื่นอีกเยอะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะพี่ต้องขอบคุณผมว่าเป็นเรื่องการให้โอกาสซึ่งกันและกัน
แล้วก็ขอบคุณอย่างมากเลยอย่างบางคนจะทักมาเองว่าขอเอาของรางวัลมาช่วยเนี่ยผมแบบแล้วไอ้กลุ่มเรานี่มีคนอยากมาร่วมสนุกกับเราเนี่ยก็กลายเป็นผลพลอยได้ของสมาชิกที่มากันในวันนี้
มีแง้มแง้มครั้งที่4ไหมพี่
ก็จริงๆเราจัดปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ต้องปีละครั้งเป็นหลักเพราะว่าแอดมินขาลากไม่ไหว
ขาลากไม่ไหวแล้วก็ถ้ามากันหลายวันมีโอกาสตกงาน
ใช่แล้วก็สิ่งที่เราจะจัดก็คือเราจัดเป็น meeting เล็กๆ meeting ย่อย
ย่อยก็มีย่อย
หลัง20หลังอันนี้
เป็นโซนเป็นไปแลบไปนู่นไป collab อะไรก็แต่ก็ทุกครั้งแต่ของเราเน้นย้ำอีกทีครับเข้าไปติดตามพี่บอล
ที่ All Black Campsite Thailand
นะที่เดียวเลยนะพี่แล้วก็เข้าไปแชร์เรื่องราวอยากเป็นสมาชิกอยากมาร่วมสนุกเป็นพี่น้องๆกัน
สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่ได้เป็นสายดำแต่ว่าอยากเข้าสายดำยินดีต้อนรับครับ
นะพี่นะ
เข้ามาสอบถามนี่ก็
โดนป้ายยามาแล้วอันนี้เหยื่อเราเนี่ยโดนป้ายยามา โดนป้ายยามานานยังครับ
ติดตามผมมาเป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วครับแล้วทำไมคิดจะมาครั้งแรก
ก็ช่วงอากาศดีด้วยค่ะ
อากาศอ๋อจังหวะโอกาสมันได้
วันที่เป็นครั้งแรกที่แบบมางาน
ครั้งแรกมางานครั้งแรกมาแคมป์ด้วยเหรอ
ป้ายยาน้องมา
ป้ายยามา
ถือว่าโชคดีมากมาเจองาน All Black ซึ่งมัน cool มันเท่ๆอย่างที่บอกนะ และสำหรับช่วงนี้ครับในส่วนของบรรยากาศ All Black Campsite Thailand เดินทางกันมาก็ต้องขอบคุณนะครับโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับละมุนทุกครั้งที่ได้ดื่มนะครับวันนี้โรงกาแฟคั่วละมุนมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือจะเป็นแบบ drip bag ก็มีให้เลือกกันนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับในโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับวันนี้บรรยากาศเช่นเคยครับกำลังอบอุ่นนะครับมีความสุขกันไปหลายท่านได้ของรางวัลก็แสดงความยินดีด้วยนะครับหลายท่านไม่ได้ก็เดี๋ยวรอปีหน้าหรือบรรยากาศกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศถ่ายรูปร่วมที่ผ่านมาหรือว่าการมาร่วมกันครั้งนี้แล้วก็ไปดูบรรยากาศกันต่อแล้วกันครับ เป็นไงบ้างบรรยากาศคืนนี้ดีนะ
หนาวเลยค่ะ
หนาวเลยเหรอฮะเนี่ยนะใช้คำว่าหนาวเลยเหรอหนาวเลยเหรอโอ้โห
หนาวอย่างนี้ต้อง warm คอ
<laughs> ไม่ต้องถามพูด
สักหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรผมลิ้นรัวแล้ว สารภาพโอเคก็บรรยากาศนะเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลกันเนาะ
ได้
นะไปลุ้นรางวัลแล้วก็ให้โชคดีทุกเต็นท์เลยเป็นไงบรรยากาศยามค่ำคืนนี้
เย็นดีครับ
เย็นดีนะเย็นดีนะถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับวันนี้ได้ของรางวัลอะไรบ้าง
ได้อะไรนะที่ใส่ถ้วยกาแฟสักอย่างผมไม่แน่ใจ
อ๋อเหรอเขาถึงโอ้เด็กๆรางวัลเล็กๆนะเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลใหญ่ใช้ไม่เป็นเหรอ ประกาศ
ผมเตรียมที่ใส่แอร์กลับบ้านแล้วแต่ไม่เห็นได้เขาเลย
อ๋อ คือได้ข่าวว่าตัดเคสใส่แอร์แล้ว
ครับผม
ตัดซองเคสเลยนะครับอย่างดีเลย
เตรียมแล้วเตรียมที่
แล้วก็แล้วเป็นไง
ไม่เห็นได้เขา
ก็100-200 คน แล้วคิดว่าตัวเองจะได้
ครับผม
ไม่เตือนเพื่อนบ้าง <laughs> มีรางวัลอื่นอย่าไปท้อพยายามเข้าไปพยายามเข้าไป
ชอบมามากค่ะ เพราะว่าชอบมาดูเต็นท์
มาดูเต็นท์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นสมาชิก All Black อยู่ไหมครับ
อ๋อเป็นเพิ่งมางานแรก
เพิ่งมาครับแต่ว่าก็มาเอามาในส่วนของโซน friend โซนหรือว่าเป็น All Black เลย
All Black เลย
All Black เลยใช่ไหมครับรักชอบอะไรในความเป็น All Black ครับในความ black black นะครับของแคมปิ้ง
ก็มันเป็นพอเป็นสีดำปุ๊บมันก็ดูดีมากเต็นท์
หลายคนบอกว่ามีความลึกลับมีความสุขุมมีความเท่เราบอกว่าดูดีดูดีของเราโดยความหมายเป็นไงครับดูแบบอะไรฮะ
คือมันแบบว่าพอมันเป็นเซ็ต
ค่ะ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 แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะอ๋อหนูอยากพูดด้วย ก็ดูดีดูแบบ
คือมันดูดีกว่าแบบเวลาเข้าเซ็ตสีดำปุ๊บมันดูดีดูหรูขึ้นมาเลย
ครับผมดีดีคนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน บรรยากาศโดยรวมเป็นไงครับ
ที่นี่โอ้อากาศดีค่ะ
อากาศดีนะวันนี้เนาะแล้วก็บรรยากาศจัดตรงจัดเต็นท์จัดลาน
ดีมาก
จัดงานดีมากนะเอานั่นเจ็บฟันเดี๋ยวคราวหน้าหนูวิ่งเลยนะหนูวิ่งไงทั่วเต็นท์เลยเนาะในทั่วลานเลยนะโอเคไหมคะ นะโอเคอันนี้อยู่กับ นี่หนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับคนตื่นเต้นนะครับและอีกท่านหนึ่ง
แคมไลฟ์สตอรี่ครับ
ไลฟ์สตอรี่ก็ถือว่าพบหน้าพบเจอกันบ่อยนะพี่เนาะพบเจอกันนะ
ทำงานประจำ
เป็นไงพูดถึง All Black ให้ฟังหน่อยพี่ต้องนิดนึง ช่วยถือให้ผมหน่อย
ดีดีครับเป็นงานที่ดีอบอุ่น
อบอุ่นนะพี่นะ
มิตรภาพเก่าๆแล้วก็ใหม่ๆยังเหนียวแน่น
แสดงว่าคนเก่าๆนี่ครับคนแก่ๆเปิดเรื่องแล้วแบบว่า โอ้โหดูดิข้างหลังโอ้โหตัวไล่ไปอาบน้ำอ่ะตัวเปรี้ยวอ่ะ
ใครเป็นยังไงก็ยังเป็นเหมือนนั้นอย่างนั้นเหมือนเดิม
อ๋อเหรอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชอบอะไรในความเป็น black ครับ
ชอบความดำครับ
ความดำอ่ะ
เหมือนจะของดำ
ของดำ
เลยของดำ
เจ้าของดำฝั่งนี้ครับไลฟ์สตอรี่อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเป็นไงครับมางาน All Black ครับ
ตอนนี้ของดำที่บ้านก็เหลือแต่เก้าอี้ครับแต่ตอนนี้เรามิตรภาพก็ยังมา
เหมือนเดิม
ทุกปี
โอเคก็ถือว่า มันเหมือนมาพบเพื่อนๆกัน
ใช่ครับ
ปีนี้เห็นอะไรปรากฏการณ์อะไรในการใช้ของดำใช้เต็นท์ดำบ้างไหมครับเอาแบบคร่าวๆไป
ของเยอะเลยตอนนี้ของบ้านเราเนี่ยเอาเข้ามาเล่นหลากหลายสนุกสนาน
หลากหลายนะครับ
สนุกสนานกันมากเลยครับ
แล้วพอมันเล่น
เลย
มันเล่นแบบจำเพาะมีธีมดำนี่มันแบบยิ่งแบบ
แล้วก็คนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะในเพจผมตอนนี้แบบเข้ามาแบบชอบเวลาแชร์อะไรก็ชอบกันของดำ ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า มาแชร์ความรู้สึกความรักชอบของดำเหมือนกันนะอาแกนิดๆหน่อยๆวันนี้ทำอะไรรับประทานเหรอครับ
เนื้อย่างพี่
เนื้อย่างว้าวว้าวว้าวเนื้อย่างก็เป็น
ไม่ค่อยเป็นด้วยนะ
ไม่ค่อยเป็นนะ สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพ อีกหนึ่งบรรยากาศ <laughs> ที่อยากแนะนำกันถือว่าเป็นงานแบ็คถือว่าเท่าที่รับรู้มาผมว่าก็เป็นสักไม่กี่ตัวเนาะ ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ดีอยากพามาชมแล้วก็ <laughs> มีพ็อปพิเศษด้วย <laughs> ดูไกลๆเป็นหิ่งห้อยไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นไหมฮะวันนี้อยู่กับเจมส์นะเจมส์เป็นหนึ่งในสมาชิก Campsite Thailand นะครับแล้วก็พบเจอกันหลายครั้งแล้วก็เห็นใช้ของดำอยู่หลายแบบ
ใช่
อะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลยเหรอ
ครับผม ชอบเหมือนแต่ละครั้งที่มาจัด
ครับผม
ชอบเหมือนกัน
โอ้ภาพจะได้ไม่ซ้ำ <laughs> ไม่เหมือนนะวันนี้เจมเอาอะไรมาครับตัวนี้
ไม่ใช่จะไม่เหมือน วันนี้เอาเป็นเต็นท์เปมา
เปนะเขาเรียกเต็นท์เป
ชื่อโมโนลิทครับ
ครับโมโนลิท เขาเป็นสกุลของประเทศอะไรครับ
อันมันเป็นทางยุโรปแต่ผมไม่ยัง
อันนี้ได้มาจากใดมาได้มาอย่างไรครับ
ได้มาเพราะว่าให้พี่ที่อเมริกาเขา สั่งให้ครับเพราะว่า มันเปิด ทีที่อเมริกาเห็นครั้งแรกก็คือเป็นแค่ภาพสเก็ต ใน
อ๋อเหรอ แต่ว่าก็ให้รุ่นพี่เขาไปดูของจริงไปแอปมาไปยังเลย
ตอนนั้นเป็นเขาออกแบบแล้วเขาก็ลงในอินสตาแกรม
ครับ
แล้วผมก็เลยไปดู ใช่ครับดูเจอก็เลยกดติดตามไว้
ข้อดีคือเต็นท์เปตัวนี้ก็เป็นลักษณะเปนะแต่ว่าวางพื้นได้เป็นเหมือนเป็น cot ได้
เป็น cot ได้
เป็น cot ได้ก็อย่างนี้ก็
วางบน cot ได้
วางบน cot ได้นะก็แล้วแต่ฟังก์ชันอยากได้หรือว่าก็มีความเก๋ๆกันไปมาเป็นสีสันกันไปนะ All Black นะ เขาเรียกเมนูอะไรอะครับ
ซี่โครงหมูย่างครับ
ซี่โครงหมูย่างนะครับเป็นซี่โครงแต่กำลังจะย่างนะตอนนี้ข้างหลังกำลังจัดการเรื่องไฟอยู่ได้เป็นเมนูพิเศษครับ ที่ได้มาเมื่อกี้เลยเปิด YouTube <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคก็เป็นหนึ่งเมนูของคนแคมป์มาไปดูกัน โอเค ว้าวนี่ไฟ โอเคหมูหมักเรียบร้อยแล้วหมูก็หมักแล้วไฟพร้อม ลุย <laughs> บรรยากาศครับยามค่ำคืนนี่เป็น meeting แรกๆนะครับที่เราพามาดูบรรยากาศค่ำคืนแล้วก็โดยฝนฟ้าอากาศเต็มใจมากนะครับแล้วก็ เจอบางบ้านที่มีน้ำใจบางบ้านก็ไม่มีน้ำใจเลยพอเรามองกลับไปเขาจะหลบตา เราก็เกิดความท้อแท้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นจิตใจของคนปัจจุบันนี้ นะครับก็เร่งให้หน่วยงานของรัฐช่วยแก้ไขด้วยแล้วกัน <laughs> คงไม่ใช่บ้านนี้เนาะที่ผมพูด อ๋อเหรอครับ <laughs> เห็นไหมพอพูดแล้วเราก็ได้ผล <laughs> ว่าอย่า บ้านนี้ก็คึกคืนครับก็เป็นหมู กาลเกตอยู่ไหนจ๊ะ นี่สูตรกาลเกตไหมครับ <laughs> ไม่มีก็เป็น โอ้ โหสูตรบ้านนี้แน่นครับบ้านนี้ถือว่า <laughs> พูดเองเนาะ <laughs> วันนี้ถือว่า ครบถ้วนไปด้วยวิตามินครบหลักอาหารทั้ง5หมู่นะครับกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปนั่นแหละก็เป็นไงบรรยากาศเป็นไงครับ ดีนะดีนะ นะครับคาด รางวัลนะเดี๋ยวลุ้นกันอีกรอบ
ตอนนี้ปรึกษากันก่อนว่าปีหน้าเราจะทำยังไงดี
ผมมีวิธีอยากได้ไหมครับ พยายามมองนะครับศาลเจ้าที่เจ้าทางอะไรที่ไหนก็อาศัย อย่างน้อยก็ปิ้งอะไรไปถวายท่านบ้างเขาเรียกการมีน้ำใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ความร้อนให้ดูนะครับ อันนี้มันร้อนจริงไหมทำเสมือนนะคุณดิ
ระวังระวังพองนะครับ
ระวังนะ โอ้โหโอ้โหเนี่ย ยืมไก่บ้านนู้นมาปิ้งหน่อยเนี่ยกิวน่าจะดีนะโอ้ยบรรยากาศดีครับพี่วูดดี้แบบว่า คือเมื่อกี้เราคุยกันตอนกลางวันเนาะอันนี้บอกพอเห็นบรรยากาศเอ้ยได้ feel ได้ feel นี่ใช่ใช่โอ้ที่สำคัญนะครับพี่วูดดี้ตึ๊ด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  หลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามาก็ เท่าที่ดู ก็คงไปตามนั้นแหละ <laughs> นี่ก็ถือมาร่วมสนุกกันนะพี่นะ
ผมว่ามานี่แหละสร้างสีสันในการงาน
สร้างสีสันงานนะ ผมว่าข้อดีของการมา meeting มันไม่ใช่แค่เราหนุ่มสาวนะพี่มันมีเป็นความเป็นครอบครัวและเด็กๆเขาได้ประสบการณ์นะพี่นี่คือผมว่าเยี่ยมยอดเลย
ปลูกฝังเขาก็
ปลูกฝังอ่ะแล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องของธรรมชาตินะพี่นะโอ้เยี่ยมเลยดีมากดีมากก็ เดี๋ยวจะ นั่งตบมือดังๆในตอนมอบรางวัลนี่ <laughs> ขอบคุณมากพี่วุฒิ ได้โอเคดูกันครับผม วันนี้ได้ของรางวัลอะไรกันบ้างครับ
นี่โต๊ะเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไปเราไม่สัมภาษณ์แล้วพวกได้ของรางวัลเรา
จะขายแล้ว
เอาขายแล้วเหรอผมว่าสภาพนี้นะลืมไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เสียดายลืมไว้เถอะลืมทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ ชอบอะไรในความเป็นนอกจากเราเป็นน้องของแอดมินนะ <laughs> เราชอบอะไรในความเป็น Black ของแคมป์
พูดตรงๆเลย
ครับพี่
เอาตรงๆเลยนะ
เอ้ยได้ไหมได้ไหมหลวงพี่ปรึกษาเราหน่อยเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> ดูมา
พี่ออกแบบของพี่เมา
อ๋อเหรอพี่จริงเหรอ
กินด้วยกันยาวได้
พี่ไปเจอกลุ่มอื่นเนี่ยกลุ่ม All Black นี่แบบจิ๊บๆเลยนะ
พี่จะมาวัดกันเหรอ
<laughs> เราก็ขิงกันไปเรื่อยเท่ดีนะอันนี้เราให้ความหมายของความ Black ก็คือ เท่ ช่วยขยายหน่อยไหมเท่ของเราคือ
ผมเชื่อว่ามันดูมืดๆมัน
มืด
ลึกลับ
ขรึมขรึมลึกลับ
ดูสุขุมดี
โอเคโอ้
แล้วแบบว่า คือใครมองก็เท่พี่
นะผมว่านี่ความหมายนะผู้หญิงล่ะผู้หญิงมองว่าไงบ้าง มาอย่างนี้คือผู้หญิง อะไรนะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเหรอไม่ได้ถามสปริงบาร์เอาผู้หญิงว่าไงบ้างครับ เท่ใช่ไหม ผู้หญิงมองว่าเปลือง <laughs> เท่ อะไรนะดู ใช่ เฮ้ยชอบนิสัยเรา ซื้อมาพอเข้าบ้านปุ๊บราคาลดลงทันที
ไม่อันนั้นเขาเรียกว่าราคาเมีย
ผมไม่ชอบเลยพวกเฉลยไวเนี่ยช้านี่เดี๋ยวถามแล้วให้เรา
ต้องรอจังหวะแบบว่าโบบา
เรามีเหตุผลนี่แหละฟังไว้ 2-3 ปากพูดไปก็ไม่เชื่อเนี่ยเรามายืนยันกันนะก็ถือว่าเป็นก็ชอบเหมือนกัน นะก็อย่างเงี้ยเราล่ะชอบอะไรในความเป็นแบ็คครับใส่เข้ามาวันเนี้ย
ดูพี่ดูเก้าอี้
ครับนะ เอ้า อันนี้เสือ11ตัวนี่
ไม่ใช่
อะไรของอะไรอ่ะไม่วันไทยคิดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ของคิดไม่ใช่เหรออะไร
นอกครับ
นอกอ๋ออะไรเนี่ยอ๋อดูชื่อแล้วก็เสียราคาเลยขอโทษครับอันนี้นอกนะโอเคเป็นไงบ้างชอบอะไรในเห็นบรรยากาศแล้วแบ็คเขาเป็นไง
ได้เจอเพื่อนๆที่
เจอเพื่อนๆครับผม
ใช่ครับที่แบบว่าบางทีเจอใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็มาเจอกัน
นะฮะใช่ใช่
สิ่งที่พวกเราทำในวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อหวังผลกำไรอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับเราทำเพื่อให้เพื่อนๆโดยเฉพาะทีมแอดมินไปขอสปอนเซอร์มาแต่ทีมแอดมินก็ไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลเหมือนกันนะครับทีมแอดมินแบ่งหน้าที่กันทำนะครับช่วยกันไปสั่งอาหารมามีคนมาถามผมทำอย่างนี้จะเหลือเราไม่ได้หวังเหลือตรงนั้นหรอกครับเราหวังอย่างเดียวคือให้เพื่อนๆที่รักในสายดำมีความสุขทุกๆคนเราเจอกันใหม่ปีหน้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสนุกสนานนะครับกับ All Black Campsite Thailand นะครับหน้าที่แห่งนี้ All Camp แล้วก็ บรรยากาศแจกของรางวัลแล้วก็แนะนำ ตัวสปอนเซอร์หรือแต่ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับแล้วก็บรรยากาศแจกของทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่ ร่วมสนับสนุนแล้วก็ให้ความสนใจกับกลุ่ม All Black Campsite Thailand นะครับก็ต้องขอบคุณแทนกลุ่ม All Black Campsite Thailand และก็สำคัญก็คือขอบคุณกลุ่ม All Black Campsite Thailand ด้วยนะครับในส่วนของแอดมินต่างๆหรือก็คนจัดงานต้องขอบคุณที่ต้องให้กำลังใจแล้วก็จัดงานได้บรรยากาศน่ารักมากหลายเสียงชื่นชมแล้วก็ รับรู้ถึงความตั้งใจไม่ว่ากิจกรรมต่างๆตั้งแต่เริ่มเข้ามาสู่บรรยากาศของ All Camp นะครับตลอดจนแจกของรางวัลหรือ รายละเอียดต่างๆกิจกรรมต่างๆหรือว่าแจกรางวัลเล็กน้อยต่างๆก็ให้ความสำคัญกันไปแม้แต่อาหารการกินหรือก็การดูแลสารทุกข์สุขดิบแล้วก็บรรยากาศโดยบรรยากาศช่วงนี้เป็นบรรยากาศที่มีความ หนาวลมหนาวเริ่มมาทำให้บรรยากาศก็อย่างที่เห็นกันแล้วก็ครั้งนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งครั้งครั้งที่ 3 ของ All Black Campsite Thailand นะครับก็ในส่วน Rare Camping ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชื่นชมกันแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกต่างๆเหล่า ผู้คน user ต่างๆที่เข้ามาร่วมงาน All Black ครั้งนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณมากนะครับที่ร่วมสัมภาษณ์ร่วมบันทึกความทรงจำครั้งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับหากฝากอีกนิดนึงครับหากใครสนใจเรื่องของ เสื้อเพชรและก็หมวกต่างๆเนี่ยก็เป็นงาน ของเพจ Campster นะครับที่ออกมาเพื่ออยากให้สนับสนุนกันนะครับจะได้มีเงินเอามาใช้ในการเดินทางในการเล่าเรื่องราวต่างๆของ แคมปิ้งนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งที่เรามีโอกาสมาเยือนนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะเข้าไปดูในเพจ Campster นะครับร่วมอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้หมดเวลานะครับก็เดี๋ยวข้างหน้าเราจะพาไปดูงาน meeting พาไปแลงาน meeting ดีๆที่ไหนหรือก็เรื่องราวงาน meeting กลุ่มไหนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ทาง Campster แล้วก็ทาง MVTV ช่อง 75 นะครับ Campster ทุกวันเสาร์นะครับ 10 นาฬิกานะครับแล้วก็เจอกันได้ทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกานะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่องเที่ยวแคมปิ้งอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าพบกันครับสวัสดีครับ
ชนแก้วครับพี่ชนแก้วครับชนแก้วครับ
โอเค Happy Birthday เลยโยนอยู่